มามามาเริ่มกัน อ่า นี้จะมาเออแนะนำจุดอ่อนจุดแข็งของ รถถังสายถังหนักอังกฤษนะครับ ถังหนักอังกฤษครับ และนี่คือคันแรกนะครับ Vickers Medium หนึ่งนะครับ เอ็ม เค หนึ่งหรือก็หนึ่งกันแหละเออ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจาก ขนาดที่ใหญ่และเกราะอันไม่มีหนาหกเอง สำหรับปืน เอช อี นะครับ สามารถยิงตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะโล่งๆให้คุณยิงได้เกาะข้างเลยนะครับ เกาะไม่ยอมคิดมากครับ ป้อมสองก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพิ่มมาปุ๊ อู้มันจะหนาเพิ่มไปตรงนี้ไปด้วย มาจะไปดูส่วนของเอชิ้นส่วนบ้าง อ้าว แฟก โอ้เป็นน่าเสียใจอย่างยิ่ง คันนี้ไม่มีบอก เฮ้ยเอาจริงอ่ะ ไม่มีอ่ะ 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 โอ้โหเสียดายครับคันแรกนะฮะงั้นคันแรกเราคงรู้ได้แค่นี้แหละ ก็ไม่ต้องคิดมากยิงเหอะคันแรกกากากไม่มีเกาะส่วนคันต่อไป เฮ้ยไม่ใช่โคเมต <laughs> โทษโทษโทษผิดคัน Vickers Medium สองนะครับ ไม่ได้ต่างกับ Medium หนึ่งเท่าไหร่เลย ผมบอกเลย Medium หนึ่งกับ Medium สอง อ่า จุดอ่อนคล้ายๆกัน ตรงนี้แต่อาจจะแข็งกว่านิดหน่อย ตรงนี้ ถ้าใช้ปืน เอ พี อะไรก็ไม่คิดมากครับ ยัดไปเถอะถ้าปืนคนคุณไม่กากเกินไปใน เอช อี ได้นะครับ ป้อมสองป้อมแรกไม่ต่างครับ ไม่ดูครับ อ่าแรงกระสุนไม่มีแล้วทำไม Medium ถึงไม่มีบอกวะ ไม่เป็นไร งั้นเราไปคันต่อไปอย่างรวดเร็ว <laughs> เอาเดี๋ยวอ่ะ คันต่อไป Vickers Medium สาม คันนี้จะเริ่มเป็นเป็นเริ่มเป็นมี sub เอช อี เป็นส่วน Space Armor ป้อมแรกก็ ก้อนขี้สามารถยิงได้เนี่ยไอ้สองก้อนนี้คือจุดอ่อนครับ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดแข็งก็ได้ครับ ตรงนี้บางที ให้แนะนำยิงตรงนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ ซึ่ง ก็ยัดไปแบบตรงนี้อย่าโดนแล้วกันตรงนี้ โอเค ป้อมสองก็ช่วยได้นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ เออ นิดหน่อยมาก ส่วน อ้าว มึงไม่คิดจะบอกกันเลยเหรอวะ โอเค สามคันแรกจะไม่มีบอกครับ ก็ ผมจะบอกให้เลยว่ารางกระสุนจะอยู่ใต้เปใต้ปืนครับ ไม่กลางตัวถังครับ เออ ไว้ข้างๆมี แต่คันต่อไปน่าจะมีนะครับ มาสุดา มา มาติด้าเป็นรถถังที่ โห โคตรจะ โอ พี เลย อันนี้ไม่มีบอก ไม่ไหวอะไม่มีอะ โอเค มา คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า จุดอ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ปืนถ้าปืนเจาะประมาณร้อยขึ้นไปก็น่าสามารถเจาะตรงนี้ได้ จุดอ่อนอีกจุดอ่อนนึงที่คุณไม่ค่อยสังเกตก็คือไอ้นี่ สามารถยิงได้เหมือนกันครับ แต่ว่า ถ้าจะถ้าปืนแต่ถ้าปืนคุณเจาะถ้าปืนคุณเจาะร้อยขึ้นเจาะนี้ครับ แต่ถ้าเจาะกลางกว่านี้ก็เจาะตรงนี้ได้ แต่บางทีก็แต่ส่วนใหญ่สะท้อนครับ ส่วนนี้เกาะข้างครับ โอ้ ต้องระวัง Space Armor นี่ให้ดี ปืน เอช อี จะจะเบาลงมากถ้าโดน Space Armor นี้ ส่วนข้างหลังนี่แนะนำให้ยิงแผ่นนี้นะครับ เนี่ยส่วนถ้าถ้ามันยื่นมาเป็นอย่างเงี้ยยิงตรงนี้เลยครับ โอเค มันจะเป็นส่วนยื่นที่ดี ส่วนขั้นต่อไปป้อมมันนี่ไม่เท่าไหร่ ก็แค่เป็น Space Armor ก็ถ้าอยากโดน เอช อี ก็ให้ยิงข้างป้อมแล้วอย่าไปยิงตรงนี้มันซับ มาเฮ้ยไม่ใช่มาติด้าแบ็คพินมันเริ่มเป็นถังหนักแล้วตอนนี้ มันก็จะเวียนเชอร์ชิลหนึ่งนะครับ ซึ่งเชอร์ชิลหนึ่งป้อมแรกจะสุดยอดตรงกว่าตรงที่มันเออหนากว่าร้อยหนึ่ง ป้อมแรกนะความหนาเยอะมากกว่าแต่มันจะติดปืนยาวไม่ได้นะครับส่วนนี้ก็หนาร้อยเจ็ดเจ็ด แปดแปดแนะนำให้ยิงแผ่นล่างนี่นะครับแล้วถ้าปืนคุณดีก็ยิงตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าคุณแบบปืนเล็งดีก็ยิงตรงนี้ได้แผ่นนี้สามารถยิงได้เหมือนกันครับ ส่วนเกาะข้างนั้นถ้าปืนเจาะคุณไม่ถึงร้อยจะเจาะตรงนี้ยากมากแต่ถ้าเจาะก็เจาะจุดนี้ซึ่งมัน จะแดงบ่อยครับตรงหลังนี่ก็ ก็ถ้าวนได้ก็ไปยิงมันนะครับส่วนป้อมสองก็จะกากกว่านิดหน่อย นิดหน่อยฮะนิดหน่อย แต่ก็ข้อดีมันตรงที่ว่ามันสามารถติดปืนยาวได้วิกเกอร์ เอช วี อะ ปุก โอ้หนามากไอ้เนี่ยแต่แกนป้อมมันโผล่สามารถยิงแกนป้อมได้อู้ สุดยอด ไม่มีบอกเหมือนเดิมเอ้ยสุดสุดป้อมเชอร์ชิลสามเนี่ย เมื่อไหร่จะบอกวะ คารออยู่คารออยู่เชอร์ชิลเจ็ด โอ้เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันไม่เคยบอกอะไรเลยมาเชอร์ชิลเจ็ดนั้นป้อมก็จะเป็นหัวโคตรสุดยอด อ่ะป้อมแรกนั้นก็จะเป็นป้อมเชอร์ชิลหนึ่งก็โง่ไม่หนาเลยครับ ยัดสามารถเอาปืนโง่ยัดตรงขอบป้อมได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ไม่แนะนำให้ยิงนะครับตรงนี้ ถ้าปืนคุณไม่ดีพอแต่ถ้าปืนคุณเจาะร้อยแปดสิบก็เจาะตรงแผ่นนี้เลยครับเนี่ยไอ้สีแดงๆส้มๆเนี่ย อ่าก่อข้างก็ มันคิดมากถ้าปืนคุณเจาะได้ก็เจาะไปมา มา คันนี้จะรวดเร็วหน่อยครับมาเออป้อมนี้ก็จะสุดยอดมากสุดยอดยังไงไหมไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเราต้องเน้นคันนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าคันนี้ ค่อนข้างจะ วูลี่ โอ พี ครับ อ่าคุณลองดูเถียงสี่แปดห้าก็ได้ใช้ปืนระดับเจ็ดนะครับเห็นไหม เจาะตรงนี้ถึงผมจะให้เราเจาะตรงนี้มันเจาะยากอยู่ไหมครับ นี่จุดที่สามารถยิงได้นี่คือนี่ครับเพราะตีนตะขาบมันมันจะมีช่วงของตัวถังยื่นมาสามารถยิงได้ได้ทั้งพังทั้งเลือดลดแต่ถ้าปืนคุณแม่นก็ยิงนี้ได้ แต่ถ้าคุณแบบถ้าปืนคุณแบบใช่ วี อาร์ ไหนก็ยิงตรงขอบป้อมเนี่ยก็สามารถยิงได้นะน่ะ โอเคก็ เชอร์ชิลวันนี้ก็ต้องเล่นแบบ วิ่งสายไปสายมาให้โดนตีตะขาบแต่ก็ไม่แน่ไม่โดนนะเพราะ มันจะเข้าเลือดด้วยฮะก็วิ่งอย่างนี้น่าจะโอเควิ่งแบบนี้ ให้ศัตรูมีช่องว่างในการยิงน้อยให้ยิงได้แค่นี้ครับก็ คันนี้เทคนิคการเล่นก็มีแค่นี้คันก่อนหน้านั้นไม่ต้องเล่นอะไรหรอก <laughs> โคตรไม่มีเทคนิคเลยมาอ่ะเราไปดูต่อไปดีกว่า เอ้ย มา เออคันต่อไปที่ โอ พี สุดๆและมีป้อมเดียวด้วยแบ็คปิ้นคันนี้โคตรปิ้นเลยบอกเลยหนาร้อยสามเก้าร้อยห้าสอง อืมสองร้อยสี่สิบ Primary Armor นี่ Space Armor อะสองร้อยสี่สิบร้อยสอง โอ้ ตรงนี้สามารถยิงได้หม้อเหลืองเนี่ยส่วนกอข้างก็ยัดไปเลย อ่ะกอหลังห้าสิบห้าสิบยี่ห้าก็ยัดได้ก็ยัดนะ ไม่มีบอกแล้วเมื่อไหร่จะบอกทีวะ มา โอ้ยในท่านแนะนำให้ยิงยิงแผ่นนี้น่าจะโอเคกว่านะครับนี่ คันนี้จะมีความพิเศษตรงว่าปืนพวกเจาะร้อยแปดสิบขึ้นไปไม่สามารถเจาะได้ครับ ที่สามนี่ไม่สามารถแทบเป็นไปได้ที่ไม่เจาะเลย ต้องใช้แต่ A ไม่ใช่ปืนย้อนโอเคมันเจาะไม่ได้ก็ต้องใช้ เอ พี อาร์ นะครับ อ่า แบ็คปิ้งเวลาเล่นก็ไม่ต้องยากเลยวิ่งเข้าไปประจันอย่างเดียวและสายคันที่เกียนเช่น ไอ เอ็น นี้ ใช้ปืนนี้ ก็ยังลำบากครับเพราะว่าสามารถโดนตรงนี้ได้แต่ผมแนะนำให้ตรงนี้ฮะยิงตรงนี้โอเคกว่าตรงแผ่นนี้โอเคกว่า แต่อันนี้ก็สามารถยิงได้แต่ยิงยากมากมันชอบติดไอ้วิทยุ โอ้ไม่ใช่ เอช อี อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นไม่ชัด ถ้าเป็นปืนพวกตระกูลเออไม่อันนี้เยอะไปเยอะไปเอาขนาดนี้ดี เยอรมันแล้วกันแจ๊สไทเกอร์ครับ ถ้าสมมติเราใช้ปืนแรกนะครับเนี่ยหมายว่ามันจะยังเหลืองๆอยู่ใช่ไหมก็ยังยิงไม่ได้นะแต่พอเปลี่ยนปืนใช่ไหม ก็ยิงได้เลยแต่ก็ระวังสะท้อนนะมันโดนตรงนี้บ่อย ตามนี้ครับอ่าก็ โอเคแล้วคันนี้ ยิงยิงยิงข้างบนไว้ครับตรงเนี้ยแต่หลังจากคันนี้มันจะเริ่มกากลง ผมผมถึงเล่นได้แค่แบ็คปิ้นไง ไม่มีบอกแล้วมา ป้อมแบ็คปิ้นก็ไม่มีอะไรมาก ยัดก็ตรงนี้ได้ครับนี่ ส่วนนี่คือข้อดีครับนี่คือข้อเสียครับแผ่นหนาเจ็ดสิบหกครับ โคตรบางเลยแล้วมันอยู่ข้างล่างด้วยประเด็นนี่ไง อ่ะผมให้ดูเลย ลองไปเทียบกับตะเออ เทียบกับตอนระดับแปดเห็นไหมนี่ปืน ไอ เอส นะครับเจาะแค่สองร้อยสิบเก้าสามารถเจาะแผ่นนี้ได้นะครับในขณะเดียวกัน ในถังหนัก ถังหนักประเทศอื่นๆเช่น ไทเกอร์สองนะครับ เห็นไหม มันก็ยิงได้แต่โอกาสมันลดเยอะกว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมมันล่ออย่างนี้ วี เค เอ ก็เหมือนกันครับ ไม่ได้ยิงง่ายเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม ขณะลูวี่ยังยิงยากกว่าเลยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแผ่นมันมันพยายามให้โดนตีตะขาบเยอะๆก็ สำหรับไคมารอนนี่ถือว่าเป็นจุดอ่อนรถถังอังกฤษเลยครับนี่ ป้อมป้อมสองก็มีคำหนานี้ จุดอ่อนคือตรงนี้นะครับ ไม่นำให้เช็ดอียิงข้างเพราะว่าตรงนี้ซับได้ตรงนี้มันเล็กก็จริงแต่มันยิงได้แต่มัน ก็ไม่แนะนำให้ยิงอ่า คราวนี้มุมกดค่อนข้างจะดีครับ เวลาเราเจอศัตรูแนวนี้เราไม่ควรยิงแนวนี้เพราะว่ามันจะแดงครับตรงนี้ เราก็ต้องรอให้มันเป็นอย่างนี้ซะก่อนแล้วก็ยัดเข้าไปตรงนี้ ป้อมหนามากสาวคเวรอน รอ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 น อ่ะอยากรู้ว่าหนาไงเห็นไหม เห็นไหมถ้าถ้าอยู่แนวนี้ยิงได้ครับนี่แต่ถ้ามันอยู่มุมนี้ มุมที่มุมกดเคมรอนสามารถทำได้นะ มันจะแดงนะ โอเค มาคันต่อไปเถอะ ส่วนคันต่อไปก็จะไม่ต่างกับคันนี้มากเพราะช่วงล่างมันเดียวกัน แต่ป้อมเปลี่ยนเป็นคองโกเลอร์ ป้อมแรกก็จะเป็นป้อมคาราวอนนะครับ มันก็คือป้อมเซนทูเรียนสอง นี่ป้อมคองโกเลอร์อะ อันนี้ความหนาไม่หนาเลยครับร้อยห้าสอง ก็ เนี่ยยิงสามารถยิงตรงขอบป้อมได้นะนี่เห็นไหม เป็นบางทีนะครับเห็นไหม จุดอ่อนจุดเดิมครับนี่เห็นไหม เหมือนจะหนาขึ้นนะครับไอ้ตรงนี้กับโง่เหมือนเดิม ใช่แต่คันนี้ดีตรงความเร็วนะครับความเร็วของคนเลยครับไม่มีบอกเหมือนเดิมทำไมสายอังกฤษไม่มีบอกอะ โคตรล้ำเลยมาเราจะติดปืนใหญ่อะอันนี้สามารถติดปืนใหญ่ได้ มุมกดอันแสนดี ดีมั้ง ก็โอเค อ่ะลองใช้พวก ที ห้าสี่ครับ ที ห้าสี่ดู เนี่ยก็ป้อมก็โอเคแต่ก็ไม่ถือว่าหนาอะไรมากมาย ถ้าใช้ยีทก็โอเค ยีทก็กำจัดไอ้พวกนี้ได้ โอเคคงคงฟลเลอร์นะครับ แปลกจังที่ ไม่เห็นบอกจุดอ่อนเลย อ่ะคันนี้ก็ยัดแผ่นนี้นะแผ่นนี้ไอ้ตรงนี้ก็ยิงได้นะครับแต่ไม่ขอแนะนำเพราะอะไรครับ นี่ครับไอ้แผ่นนี้มันชอบมันยิงโดนตรงนี้มันจะซ้อนครับ ก็ขอยิงตรงนี้ถ้าถ้าเป็นไปได้หรือไม่ก็เปิดถ้าเจาะไม่ก็เจาะข้างล่างครับถ้าถ้าถ้ามันสามารถยิงได้ ส่วนคันต่อไปนี่ก็จะเป็นคันโปรดเลย อ่า เอฟ วี สองหนึ่งห้า บี เป็นคันที่ โอ พี พอสมควรเลยถ้าสามารถปิดไอ้ไอ้แผ่นล่างนี่ได้นะเนี่ยไอ้แผ่นล่างนะเจ็ดหกเหมือนเดิมเนี่ยไหม มันเป็นการเป็นจุดอ่อนอันยิ่งใหญ่ฮะ ถ้าสามเจอพวก ไอ เอส เจ็ด หรืออะไรเงี้ย ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด อ่ะ เห็นไหมว่าป้อมมันโคตรหนาเลย นี่ไหมตรงนี้หนามาก หนาจริงไหมมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนอย่างเดียวแต่ว่าก็ ยังโอเคมา ถ้าถ้าปืนคุณดีพอไม่แนะนำให้ยิงตรงป้อมครับ ตรงถ้าตรงสองที่จุดที่แนะนำก็คือไอ้ตรงนี้แต่จุดมันมีแค่นี้เห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นไหมครับว่ามันมีแค่นี้ และมีโอกาสโดนไอ้นี่สูงมาก ดังนั้นไม่แนะนำให้ยิง ดังนั้นถ้าเป็นไม่ได้ยิงไอ้ข้างล่างครับถ้าเจ เอ บี นะ แต่ถ้าคุณมีกระสุนดีๆเนี่ยก็ แกนป้อมนะครับนี่แกนป้อมเห็นไหม แกนป้อมโผล่สามารถยิงได้เออสำหรับ เอ วี สองห้า บี ก็ คลิปคลิปนี้อาจจะนานหน่อยเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีไม่มีบอกรางกระสุนอะไรให้ท่านผู้ชมรู้ ขอคลิปนี้อภัยด้วยเพราะแอปนี้ไม่มีบอกก็ โอเคอังกฤษอาจจะเป็นความลับเกินไป โอเค จบคลิปแล้วครับ ก็ ก็ชื่อ channel เปลี่ยนก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ผมเปลี่ยนเอง แล้วก็ เปลี่ยนบ้างครับตามกลุ่มครับ เพื่อนครับ เปลี่ยนนะครับ โอเคเขาอยากให้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็ตามนี้ ก็ถังคันนี้ไม่มีอะไรมาก เอฟ วี ครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะลง เป็น ไล่มาทุกประเทศเลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากเล่นถังกลางก็จับตาดูคลิปคลิปต่อไปไว้ดีและ subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิป นี้ก็ขอหมด เอ่อการรีวิวหมดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ